สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟลูกชาวนาครับ สวัสดีตอนเช้าแดดโคตรแรงครับแต่เช้าเลยวันนี้ พยากรณ์แจ้งเตือนว่าสามสิบเก้าองศานะครับวันนี้ ถอนมันจักไร่หน่อยๆครับ หัวดีอยู่ครับ หัวดีอยู่ครับ อย่าดูถูกครับไร่หน่อยๆปกติเน่าหมดครับตรงนี้ ปีนี้ไม่เน่า เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์แป้งราคาเดี๋ยว อยู่ อยู่หน้าคลิปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวโพสต์ลงบอกเลยครับ ที่ชื่อคลิปเลยครับ คาดว่าน่าจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบแปดขึ้นแล้ว ดินเหนียวครับ ก็ ตรงไหนตายก็ไม่ได้ซ่อมนะครับนี่เจ้าของเขาเนี่ย ปกติมันเน่าครับปีนี้พอพอได้ครับ ห่างๆก็แต่หัวใหญ่ครับ ก็ล่องประมาณเมตรสิบ หนึ่งเมตรล่องประมาณหนึ่งเมตรเมตรสิบครับ ก็กำลังสวยนะครับล่องประมาณนี้ครับ ก็รถขุดก็เป็น แอล สองหกนะครับยี่สิบหกแรงครับ ไปตามกำลังครับรถเราหน่อยก็กำลังหน่อยครับ แต่หัวมันสวยตลอดนาครับธรรมดาครับ ดูขุดอีกสักนาหนึ่งครับ ตรงนี้ตายครับ ตายไม่ต้องซ่อมครับ รอดแรงมาก